ครับสวัสดีครับ นี่เราก็ พามาดูผลงานนะครับการเทพื้น อันนี้ก็ ความหนานะครับตอนแรกว่าจะเอาสิบเซน แต่ว่ามัน นี่ก็เลยไปสิบห้าเซนเลยนะครับนี่ นี่ไปสิบห้าเซน นี่ก็ขัดเทขัดพื้นนะครับ แต่ไม่ได้ขัดมันนะครับแต่ว่าเราขัด มันก็จะออกเนียนๆนะครับเพราะว่าช่างเขาก็ทำให้อย่างดีเหมือนกัน เนี่ย ความหนานะครับอยู่ที่ สิบห้าเซนนะครับนี่ตรงนี้จะเป็นรถหนักขึ้นลงนี่ผมเลย ตอนแรกช่างเขาจะให้เอาดินลง ผมว่าไม่เอาอ่ะ เอาหนาเลย อืม ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือการเทพื้นนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการเซาะร่องนะครับเซาะร่อง เซาะรอยต่อนะครับเพื่อ การยืดหยุ่นนะครับการยืดหยุ่นของปูน นี่นะครับ มีตะเข็บ เวลามัน นี่ให้ปูนมันเซ็ตตัวได้นะครับ นี่ก็ขัดนะครับขัดโอ้คอปเตอร์นะครับใช้คอปเตอร์สองเครื่อง สองเครื่อง นี่ จะเป็นคอปเตอร์อันนี้ก็ขัดเสร็จแล้วนะครับนี่ก็ถือว่าแห้งเทเมื่อวานครับตรงนี้ นี่มันจะออกเงาเงามันมันอยู่ เหลืออีกนิดเดียวนะครับ อันนี้จะเซ่เลยเจียง
พัด
จะดอลลาร์จะนี่
จะนี่สร้างปูนแรก
อ๋อจะเลย
รู้เลย
เดี๋ยวรู้เลย อืม
คุยตุนเอาเพลงนี้
เดี๋ยวเนี่ย
แต่แบมาเคยเดี๋ยวนี้นี่มันเซาเฮียนะก็เลย
บาน
สต็อปสั้นเดี๋ยว
อืม
มันจะกระเฮ้ย อ่ามันเป็นเนี่ย อ๋อ
น้อย เอา เหลืออีกไม่เยอะนะครับ ก็จะเสร็จแล้ว อันนี้ก็ถือว่า ใส่ของได้เยอะอยู่นะครับตรงนี้ ใส่ข้าวใส่อะไรก็ ไม่มีปัญหาแล้วนะครับความหนานี่ สิบสิบเซนครึ่งขึ้นนะครับสิบเซนขึ้น อยู่ที่ประมาณเกือบสิบ ส่วนมากจะสิบสิบห้าเซน เราทำเพื่อนะครับเพื่อ รถหนักนะครับภายภาคหน้า ถามว่าเราเทลานเทแบบ เทแบบ พอใช้ก็ได้นะครับเราก็ทำได้นะครับประหยัดเอาแบบประหยัดก็ประมาณอยู่แสนแสนห้าแสนหกอะไรนี่ก็ทำได้นะครับ แต่ว่าเรา ไม่เอานะครับเราเน้นเอาทำดีเลยเพราะว่าที่ตรงนี้เราไม่ได้เช่าเขานะครับ เราเป็นที่ของเราเอง นะครับเป็นที่ของเราเองแล้วก็กิจการก็จะเป็นของเราเองนะครับเราก็เลยเอาเป็นแบบมาตรฐานไปเลย นะครับนี่นี่ก็ขัดกวาด ผู้รับเหมาเขาก็เก็บให้อย่างดีนะครับนี่ มีการกวาดมีอะไรให้เรียบร้อยก็ถือว่าทำงานได้ นี่มาตรฐานอยู่นะครับก็ นี่รอย เก็บรอยโตอะไรแกก็เก็บให้อย่างดีนะครับ สบายแล้วครับทีนี้ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็จะเหลืออยู่ที่รถตักนะครับ ต้องหารถตักสักคันนะครับเพราะว่า มีร้านแล้วก็ต้องมีรถตักนะครับ อันนี้ก็คือสเต็ปสองแล้วครับตาช่างได้แล้วลานได้แล้ว ตอนนี้ก็เหลือ รถตักกับสิบล้อพ่วง อันนี้เราก็ขยับไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับ ของมันต้องมีนะครับของมันต้องใช้ อนาคตก็ต้องมีพ่วงนะครับเป็นพ่วงเป็นของเจ้าของสักพ่วงหนึ่งก่อนนะครับ เรามาดูการทำงานของทีมงานช่างนะครับ ส่วนปูนเราใช้สเต็งสองแปดศูนย์ครับ นี่คิวละ สองพัน บาท ก็ถือว่าใช้ปูนอย่างดีนะครับมาตรฐานเลย แต่ร้านไหนเขาใช้สเต็งไหนผมไม่รู้นะแต่ผมร้านผมใช้สเต็ง สองแปดศูนย์ครับ นี่ใช้คอปเตอร์ในการขัด นี่ก็แบบเนียนๆเลยนะครับมีทางขึ้น ถือว่าไม่ชันนะครับ ไม่ชัน นี่ขัด ขึ้น สบายๆครับนี่ ถือว่าสวยนะครับ ส่วนตรงนี้เราก็จะใช้ให้หญ้ามันขึ้นไป เราจะตกแต่งไป ให้หญ้าขึ้นธรรมชาติตรงนี้อาจจะทำเป็นทางขึ้นหน่อยๆนะครับให้มัน slope นี่ตรงนี้ให้มันเป็นทางขึ้นหน่อย นะครับแต่ตรงนี้เราก็เดี๋ยวจะหาต้นไม้ได้มาปลูกประดับนะครับ อ่าเพื่อให้มันเป็นการสวยงามตอนนี้เราจะเทเชื่อมเลยครับเทเชื่อม เชื่อมกับถนนลาดยาง นะครับเพื่อไม่ให้มี ไม่ให้มันมีไอไอปูนไอไอเศษดิน เศษดินนะครับ เวลารถเราเหยียบขึ้นลงมันจะไม่ดินมันมันจะไม่เปื้อนนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่ากว้างขวางอยู่นะครับกว้างอยู่ แต่ว่าเราจะทำแค่นี้ก็ได้นะครับ แต่ว่า เราอยากให้มันได้โล่งๆเลยนะครับ รถวิ่งเข้าออกกันแบบสบายๆเลย วางสินค้าก็จะได้ไม่หล่นนะครับไม่เสียหาย อย่างข้าวเราก็วางได้เลยนะครับ อันนี้เลยเราขยับมาอีกนะครับขยับมาอีกห้าเมตรนะครับ ก็น่าจะงบประมาณก็น่าจะอยู่ประมาณที่สองแสนห้าหรือสองแสนหก ตรงนี้ก็ จะจบเลยนะครับเอาให้มันจบไปเลย เดี๋ยวเรามาเททีหลังอีกก็รถทำงานนะครับ รถ เวลาเราเปิดลานทำงานกันจริงๆก็รถมันวิ่งเข้าออกเข้าออกก็ มันจะเกะกะอีกอันนี้ก็เทให้มันเสร็จไปเลย แต่ตอนนี้เราก็จะมีเนื้อที่นะครับมีเนื้อที่อยู่อีกนะครับ มีเนื้อที่ที่เรายังไม่ได้เท มีเนื้อที่อยู่อีกนะครับอยู่อีกประมาณ เกือบสองงาน นะครับเกือบสองงาน ตรงนี้เราก็จะเป็นที่ วางไม้ ตรงนี้เราจะเอาหินคลุกมา มาโรยหน้านะครับ มาไล่โรยหน้าไม่ให้มันมีลูกรัง เราจะปัดกวาดให้มันสะอาดแล้วก็เอาหินคลุกมาโรยหน้า นะครับ เวลารถมันเข้าออกมันจะได้ไม่เปื้อนนะครับไม่เปื้อน ส่วนดินของเราตอนนี้แข็งแล้วครับไม่มีปัญหานะรถเข้าออกได้อย่างสบายๆ นะครับเดี๋ยวเราจะโรยหน้าไอ้ หินคลุกไป ส่วนทางติดกับวัดตรงนั้นเราก็จะเป็นมีร่มนะครับเอาไว้จอดรถจอดไรได้ นะครับส่วนนั้นก็บรรยากาศนะครับหน้าลานเรา ถ้าเสร็จนะครับ สะดวกสบายแน่นอนครับลานเรา นี่ นะครับเข้ามาก็ เอาสินค้ามาลงแล้วก็เบิกตังค์นะครับ เรามี มีข้าวของ ขายข้างหน้าร้านเราครับ มาขายของแล้วก็ซื้อข้าวซื้อของกลับบ้านได้อีกนะครับ เอาครบวงจรนะครับครบวงจร มาที่เดียวจบนะครับครบอยู่ที่ลานสกงสุลนะครับสกงสุลพืชผล ตรงนี้ก็จะคึกคักแน่นอนนะครับถ้าเราเปิดแล้วถ้ามันประสบความสำเร็จนะครับ ตรงนี้จะคึกคักรถจะมีเข้าออกเข้าออกกันนะครับ อืม ก็จะทำให้หมู่บ้านเรานะครับ เจริญเหมือนกันนะครับนี่ หมู่บ้านอื่นเขาจะมาหมู่บ้านเรา นะครับ นี่ก็ถือว่า สร้างเศรษฐกิจให้ เศรษฐกิจในชุมชนนะครับ นี่ก็ขัดอย่างดีเลยนะครับก็ถือว่ามาตรฐานเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้ นะครับคุ้มคุ้มกับการที่เราจ้างเลยนะครับนี่ ทำงานต้องเป๊ะอย่างนี้เลยครับ ไม่ต้องสั่งเยอะนะครับ รู้งาน อืม อันนี้ก็ถ่ายให้ดูนะครับว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับการเทพื้น นี่ก็เหลืออยู่อีกไม่เยอะนะครับนี่เหลืออีกแถวหนึ่งไม่ถึงแถวนะครับ นี่ก็จะเทต่อเลยครับ อ๋อฝากติดตามด้วยนะครับ เอฟ ซี นะครับหรือว่า กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะครับเผื่อว่ามีอะไรดีๆนะครับมานำเสนอให้กับทาง เอฟ ซี นะครับได้ รับชมกันหรือว่าเอาไปเป็นแนวทางนะครับ อ่า นะครับไปเป็นแนวทางไปสานต่อ นะครับ สวัสดีครับ